สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรปราศัยที่เวทีโรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม ว่าพี่น้องต้อนรับอบอุ่นมากอยากให้ตนเองมาบ่อยๆหรือไม่ตนเองแก่แล้วแต่ยังพอมีแฮงอยู่ที่นี่มีนปช.เยอะมันดีใจบอกไม่ถูกและพี่น้องคงดีใจที่ได้เจอตนเองหลังจากที่ไม่เจอกันมาเกือบ20 ปีตนเองว่าเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตนเองตายไปแล้วเกิดมาใหม่มาอยู่ใกล้ๆกันไหม มีความรู้สึกว่ามันผูกพัน ตนเองเคยทำงานให้พี่น้องแล้ววันนี้กลับมาในยามที่บ้านเมืองค่อนข้างมีปัญหาทางเศรษฐกิจเยอะ พี่น้องคงมั่นใจว่าตนเองมาช่วยแก้ปัญหาได้และตนเองก็มั่นใจว่าตนเองแก้ได้ นายทักษิณบอกว่าเราต้องทำเรื่องใหม่ๆแต่ก็มีคนคัดค้านมากโดยเฉพาะขาประจำว่างๆตนเองจะชวนมากินไวน์เพื่อจะเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยบ้างเพื่อเปลี่ยนแล้วจะเข้าใจตนเองบ้างและเข้าใจประเทศ เพราะเรามีเรื่องดีๆเยอะต้องค่อยๆปล่อยขนาดค่อยๆปล่อยยังไม่มีคนเข้าใจอย่างพวกขาประจำแค่หายใจก็ผิดตนเองหายใจก็ผิดหายใจไม่ได้แต่พวกที่ไม่เข้าใจจริงๆก็ค่อยๆอธิบายเดี๋ยวนี้ต้องใจเย็นไปไหนก็ต้องท่องคาถาใจเย็นนะโยมเมื่อก่อนปากร้ายปากไวเดี๋ยวนี้เย็นไว้นะโยมเพราะวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะคนที่ยังคิดแบบเก่าก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้วันนี้อยากแก้ปัญหาให้พี่น้องจึงต้องมีวิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่ เพื่อไทยต้องทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีเหมือนสมัยไทยรักไทยที่ผมอยู่ วันนี้ผมกลับมาแล้วต้องเอาความมั่งคั่งของคนไทยกลับคืนมาให้ได้ ผมจากไป17 ปีไอ้พวกปฏิวัติไล่ผมไปนึกว่าจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นแต่วันนี้กลับแย่ลงและเกิดควายโผล่มาหลายตัวควายเขาเกคอยไล่ขวิดอยู่เรื่อยๆพี่น้องเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้ได้ นายทักษิณบอกว่าวันที่ตนทำกองทุนหมู่บ้านตนถูกพรรคตรงข้ามด่าบอกว่าประเทศลำบากขนาดนี้จะเอาเงินจากไหนตนเคยบริหารบริษัทเล็กๆชินวัตรคอมพิวเตอร์กู้เงินมา 30,000 ล้านใช้เวลานิดเดียวก็ปิดได้หมดทำกองทุนหมู่บ้านใช้ 80,000 ล้านทุกคนบอกทำยากแต่ที่ตนเองพูดคิดมาแล้วว่าทำได้ถ้าพูดแล้วต้องทำได้อย่างแน่นอนเพราะคิดมาแล้ว ขณะนี้โลกร้อนทำให้น้ำแข็งละลายทั้งน้ำแข็งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้และทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ดังนั้นถ้าไม่ป้องกันไว้น้ำท่วมกรุงเทพพังเลยเศรษฐกิจทั้งประเทศ ฉะนั้นเราต้องคิดว่าต้องป้องกันอย่างไรตนเองคิดอยู่นานว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปป้องกันเราสามารถถมทะเลสร้างเขื่อนกันน้ำเข้ากรุงเทพโดยไม่ต้องลงทุนสักบาทวันนี้ต้องคิดว่าทำอย่างไรถึงจะมีแนวร่วมพัฒนาประเทศ โดยให้เขาได้ประโยชน์ชนิดที่ไม่เอาเปรียบคนไทยให้ได้ประโยชน์จากการทำมาค้าขายของเขาเองไม่ใช่มาเอาประโยชน์จากคนตัวเล็กตัวน้อยตนเองกำลังจะเปิดเรื่องของการไม่ให้มีการผูกขาดและลดรายจ่ายให้ประชาชน2 ปีกว่านี้เสร็จแน่นอน คะแนนเบอร์ 4และตนจะใช้งานให้หนักให้รับใช้ประชาชนมี2สิ่งที่อยากขอ คือขอให้ไปบอกพ่อค้ายาว่าหยุดได้แล้วและทักษิณขอมือไม้ให้เลือกเบอร์ 4และสจ.ให้ทักษิณ วันนี้ตนพยายามเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในประเทศแต่ยิ่งใหม่ยิ่งถูกต่อต้านขอให้พี่น้องหนักแน่นไว้ว่าตนไม่โง่แน่นอนตนเองรักพี่น้องประชาชนแน่นอนตนเองรักประเทศแน่นอนและตนเองจงรักภักดีกับพระเจ้าอยู่หัวของตนเองแน่นอนสี่ข้อนี้ใครจะด่าจะว่าตนเองก็ได้ยินและรับฟังพี่น้องก็ฟังหูไว้สองหูก็ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องมีคนไม่เห็นด้วยและเห็นด้วยแต่ขอให้มั่นใจสี่ข้อนี้ตนเองมั่นใจว่าตนเองสามารถทำให้ประเทศนี้เจริญได้โดยนายกอิงเป็นกองหน้าและตนเองเป็นกองหลังคอยคิดคอยนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและมีมือไม้ในครม.สส.และต่อไปเป็นองค์กรท้องถิ่นซึ่งก็ขอให้เลือกนายกอบจ.เป็นของเพื่อไทย ทั้งนี้ตอนตนตั้งพรรคไทยรักไทยปี 2542 นายสุภกรจรัสเสถียรหรือกำนันตงพ่อของนายยุทธพงศ์ได้พาตนตะเวนอีสานเป็นคนที่บุกเบิกอีสานให้ตนวันนี้ลูกชายคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและอีกคนหนึ่งเป็นผู้สมัครนายกอบจ.ถือว่าเป็นคนที่ตนไว้ใจได้อย่างแน่นอนสั่งสอนเหมือนลูกหลานได้ถ้าพี่น้องเชื่อใจตนขอให้เอามือไม้ของตนรองรับมหาสารคามเจริญแน่นอนหลายครั้งพรรคเพื่อไทยแข่งอบจ.ไม่สำเร็จแต่เที่ยวนี้ตนมาขอคะแนนด้วยตัวเองหวังว่าชาวมหาสารคามจะยกให้เพื่อให้เข้ามาทำงานเพราะตนไม่ต้องการอะไรชีวิตนี้สบายแล้วมีเงินเดือน700 บาทและรำไพ่วันละ300 บาท นายทักษิณบอกว่ามีเรื่องอีกเยอะที่ต้องการกำลังใจจากพี่น้องวันนี้มีเรื่องต้องทำอีกเยอะแต่กำลังใจจากพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญเพราะตังมีเยอะแล้วไม่เดือดร้อนมีคนบอกว่าผมโกงโกงพ่อมึงสิผมเข้ามาการเมืองเมื่อ30 ปีที่แล้วตอนนั้นประกาศทรัพย์สิน ทั้งที่ปปช.ไม่บังคับผมประกาศมีทรัพย์สินกว่า 60,000 ล้านบาทเพราะทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมาวันนี้โดนยึดไป 46,000 ล้านยังไม่ร้องสักคำทั้งที่เป็นเงินที่ทำมาหากินแท้ๆคำก็โกงสองคำก็โกงก็ตั้งคณะกรรมการเฮงซวยมาสอบกูตอนที่กูรวยมึงยังเพิ่งขอตังค์พ่อใช้อยู่เลยวันนี้ผมไม่เดือดร้อน แม้ผมมีเงินใช้เดือนละ700 บาทกับลำไพ่วันละ300 บาทก็ไม่เดือดร้อนเพราะความสุขคือการทำให้บ้านเมืองและพี่น้องพ้นทุกข์ นายทักษิณบอกว่าคนสารคามหล่อสวยหลังปี 70 หล่อสวยแน่เพราะมีตังแล้วมาหล่อสวยไม่ต้องไปศัลยกรรมมีตังแล้วผัวเมียก็ไม่ทะเลาะกันตอนไม่มีตังพูดจาอะไรหงุดหงิดไปหมดตนโดนมาหมดแล้วเคยเห็นมาทั้งนรกทั้งสวรรค์ตอนนี้อยู่บนดินไม่มีอะไรตื่นเต้นแต่ประสบการณ์ในนรกจะนำมาแก้ไขเพื่อช่วยเหลือพี่น้องให้มีความสุขเหมือนที่ตนเคยประสบความสำเร็จในชีวิตการทำธุรกิจ